สวัสดีครับผม Assadawut Diy นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู โปรเจกต์ เครื่องดัด ท่อนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โปรเจกต์ทำเรื่อยๆนะครับ ก็จะใส่ชุดควบคุมมอเตอร์ ทั่วไปนะครับ ก็เป็นวงจร ควบคุมมอเตอร์นะครับผ่าน magnetic นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างก็มาดู ก็ ไฟนะครับ เข้าเบรกเกอร์นะครับมี จรตัดต่อมอเตอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ผ่านฟิวส์นะผ่าน magnetic นะผ่านสวิตช์นะครับผมก็จะเปิดสวิตช์นะ ตัวนี้นะครับแล้วกดสวิตช์ โอ้ ตัวที่ยังไม่เปิดเบรกเกอร์ นะครับ ตัวนี้เปิดไฟ เข้านี้ครับ220 โวลต์ มาเบรกเกอร์นะ ผ่านฟิวส์ผ่าน magnetic นะครับมาที่สวิตช์นะครับ เราจะกดเปิดให้มอเตอร์นะครับหมุนนะครับ เพื่อดัดเหล็กนะครับตัวนี้นะ โอเคนี้ผมจำลองเป็นมอเตอร์นะครับตัวนี้นะหลอดไฟตัวนี้ครับ ก็ถ้าเกิดมันหมุนไปที่90องศานะครับ ไป ชนกับ limit switch ตรงนี้นะครับ มันก็จะหยุดทำงานนะครับตัวนี้ มันก็จะตัด ต่อไปตัดวงจรนะครับ magnetic ก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็จะเอาตัวนี้มาเนี่ยครับ ตัดต่อนะครับ หยุดการทำงาน ระหว่างขั้วนี่นะครับ CNO นะครับ หน้าสัมผัสช่วยกับ คอย magnetic นะครับ คือตัวตัดต่อนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ทำเรื่อยๆครับ มาดูให้มาดู ชุดเฟืองนะตัวนี้นะ ตัวนี้นะถ้าเกิดเราหมุน มอเตอร์หมุนที่90องศานะครับ ที่ตัวนี้มาแตะ limit switch นะครับ มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ เราก็จะดัดที่90องศานะครับ แล้วแต่เราจะตั้งสมมุติ ตั้งไว้ที่90องศามันก็จะหยุดทำงาน ต่อไปก็คงจะทำ magnetic ตัวหนึ่งนะครับเพื่อ หมุนกลับอีกทางนึงนะครับเป็น สเต็ปง่ายๆนะสำหรับ ของผมนะครับ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับก็ ทำวิดีโอให้ดูกันเฉยๆนะครับ ก็เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับก็ สวัสดีครับ